สวัสดีครับ พบกับผม คนเล่าไพรนะครับ ก็วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องพรานเจอพรานนะครับ มีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งยังความสมบูรณ์ทางธรรมชาติอยู่ มีทั้งนักล่าและเหยื่อ อันนี้ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็บางครั้งก็ไม่สามารถเอ่ยนามหมู่บ้านได้นะครับ ที่นี่ล้วนหากินด้วยของป่าและการล่าสัตว์ ได้สัตว์ใหญ่มาทีก็ต้องแบ่งกันกินแทบทั้งหมู่บ้าน โดยเฉพาะบ้านไหนมีหญิงท้องก็จะได้ส่วนแบ่งเยอะหน่อย ก็ถือได้ว่าเป็นหมู่บ้านที่น่าอยู่เลยทีเดียว แต่ที่ผมจะเล่าเป็นเรื่องราวของพรานเกียรติ ซึ่งเป็นชายที่มีฝีมือด้านการใช้ปืนแก๊ปดีกว่าทุกคนในหมู่บ้าน อายุ สี่สิบสอง ปี มีวันหนึ่ง พรานกบซึ่งมีอายุน้อยกว่าพรานเกียรติในวัย สี่สิบ ปี ได้เดินมาหน้าบ้านพรานเกียรติแล้วตะโกนเรียก พี่เกียรติ เกียรติ พรานเกียรติได้ยินจึงเดินออกมาดูตรงหัวบันไดบ้าน มีอะไรไว้กบ พรานกบจึงตอบกลับไป พี่ วันนี้ผมไปเจอลูกแหนสองต้น มีรอยเก้งเข้ามากินทั้งสองต้น มันอยู่กันคนละฝั่งเขา ผมจะนั่งต้นนู้นก็กลัวมันเข้าต้นนี้ ผมก็เลยกะว่าจะชวนพี่ไปนั่งด้วยอีกต้นหนึ่ง เผื่อมันเข้าอีกต้นก็จะได้ไม่พลาดมีเนื้อไว้กินกัน พรานเกียรติได้ยินดังนั้นจึงหยุดคิดไปสักพัก เตรียมดินดำกับฝอยมะพร้าวเพิ่มห่อข้าวไว้กินยามหิว หยิบผ้าขาวม้าคู่ใจ เอามีดด้ามรูคาดเอวไว้ สมัยก่อนพรานเก่าที่ใช้ปืนแก๊ปเขาจะพกมีดด้ามรูไว้พอนั่งห้างหรือซุ่มรออะไรสักอย่าง เขาจะเหลาไม้ต่อด้ามมีดเหมือนหอกวางไว้ข้างตัว เพื่อเตรียมแทงสัตว์ที่ไม่ตายดี เตรียมของเสร็จจึงเดินไปหาเมีย โดยบอกเมียไว้ว่า ห้ามเอาสากคาครก เอาช้อนคาถ้วย ทัพพีคาหม้อ ห้ามส่องกระจก ห้ามนั่งบนหัวบันได เพราะพรานเก่าเขาจะถือว่ามีคนรอกิน มันจะไม่ดี จะเกิดอันตรายในป่าได้ สั่งเมียเสร็จ จึงออกเดินไปบ้านพรานกบแล้วตะโกนหาพรานกบ ไอ้กบไอ้กบ เสร็จหรือยัง ไปยังวะ พรานกบได้ยินจึงตอบกลับมา เสร็จแล้วพี่ เตรียมของเสร็จละ ไป เราไปกัน ออกเดินทางสามชั่วโมงก็ถึงจุดหมาย ในเวลาเที่ยงวันพอดี ทั้งสองจึงนั่งกินข้าวกันริมลำธาร ก่อนขึ้นไปดูลูกแหน ก่อนจะกิน พรานเกียรติได้เอาข้าวให้เจ้าป่าเจ้าเขา แล้วบอกไปว่า หลานมาหากิน ก็ขอแมงหลังดำหลังแดงตัวที่มันดื้อมันเกเร ให้หลานด้วย มากินข้าวกินปลากับหลาน จากนั้นพรานกบกับพรานเกียรติก็แยกกันไปดูลูกแหนคนละต้น ซึ่งอยู่ห่างกันคนละฝั่งเขา โดยตกลงกันไว้ว่าถ้าใครได้ยินเสียงปืนดังขึ้น ให้เป่าโหวดหา โหวดหรือสัญญาณนัดพบแจ้งเตือนกันในป่า จะมีเสียงดังค่อนข้างที่จะดังมาก แล้วให้ไปเจอกันตรงที่เสียงปืนดัง พรานเกียรติเดินมาเจอต้นแหนลูกดกหล่นเต็มพื้นไปหมด มีรอยเก้งเข้ามากินด้วย พรานเกียรติจึงยืนนิ่งพิจารณาหาต้นไม้จะทำห้างให้ขวางทางสัตว์ ที่ต้องทำห้าง เพราะกลิ่นเราจะลอยข้ามตัวสัตว์จะช่วยให้สัตว์ไม่ระแวงได้ ถ้าทำซุ้มอยู่พื้น กลิ่นตัวจะลอยต่ำ ทำให้สัตว์ได้กลิ่นเราง่ายๆได้ พรานเกียรติได้มองไปเจอกอไผ่อยู่ตรงข้ามต้นแหน เห็นว่าทึบดี เลยเลือกกอไผ่กอนี้ พรานเกียรติได้เดินไปตัดไม้ให้ไกลจากต้นแหน แล้วแบกมาทำห้าง จะไม่ตัดไม้ใกล้บริเวณต้นแหน หรือต้นสมพิเภก เพราะจะทำให้สัตว์ที่เคยเข้ากินแปลกหูแปลกตา มันจะไม่เข้ากินเอาได้ ตัดไม้ไผ่มาทำกระบอกฉี่ห้อยไว้บนห้าง เพราะถ้าฉี่ลงพื้น สัตว์จะได้กลิ่น จะทำให้สัตว์ไม่เข้าเอาได้ แล้วจึงหาใบไผ่มาบังห้างไว้ เสร็จแล้วจึงหยิบดินมาพนมมือไหว้และพูดว่า ขอเจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าแม่ธรณี ปกปักคุ้มครองหลาน ให้ปลอดภัย อย่าให้อันไม่ดีใดๆขึ้นห้างได้ หลานขอเนื้อไปเลี้ยงลูกเมียเพียงหนึ่งตัว หลานให้สัจจะจะเป็นตัวอะไรก็ได้ แล้วแต่สมควร แล้วจึงปีนขึ้นห้างในเวลาสองโมงกว่าๆ เพราะกลัวว่าเก้งจะเข้าหัวค่ำ พอเริ่มเย็นอากาศหนาว ลมพัดเอื่อยๆ บรรยากาศรอบตัวดูวิววิว แต่ก็ไม่คิดอะไร เพราะเป็นช่วงหน้าหนาว บรรยากาศช่วงเย็นก็จะเป็นประมาณนี้อยู่แล้ว จนสี่โมงก็ยังไม่มีวี่แวว พรานเกียรติยังคงนั่งคอยอยู่บนห้าง สอดสายสายตาหาเหยื่อตัวที่กำลังรออยู่ ไปเรื่อยๆ แต่จู่ๆพรานเกียรติก็รู้สึกแปลกใจไปเอง เลยหยิบปืนที่วางไว้ข้างๆขึ้นมาแล้วใส่กระสุนลูกโดดลงไปเพิ่มอีกหนึ่งลูก จากเม็ดเดียวเป็นสองเม็ด พร้อมเปลี่ยนแก๊ปใหม่ แล้วจึงเอามาวางไว้บนตัก เวลาผ่านไปจนถึงห้าโมงกว่า ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าสัตว์มาหยุดอยู่ฝั่งตรงข้ามกับห้าง เป็นเก้งตัวผู้ แต่อยู่ไกลเกินไป ไม่อยู่ได้ในระยะลั่นไกพรานเกียรติจึงรอให้เก้งเข้ามาใกล้ๆ แต่กลับเกิดเหตุการณ์ผิดปกติ จู่ๆเก้งก็กระโจนหายไปไกล ทำให้พรานเกียรติแปลกใจ จึงนั่งคิดอยู่ว่าทำไมมันไม่เข้ากินลูกไม้ จนคิดอยู่สักพักหนึ่ง พรานเกียรติก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าแปลกๆ เหม็นสาบสาง จึงคิดว่าจะเป็นลางไม่ดีเอาหรือเปล่า จึงพยายามมองไปรอบๆมองแบบตั้งใจ ก็เห็นอะไรบางอย่าง เดินหยุดเดินหยุดมาแต่ไกล แต่ก็มองไม่ชัดเพราะมันไกลจนเกินไป จึงจับตาดู จนมันมาใกล้ในระยะสายตาพอเห็นเป็นตัว พรานเกียรติถึงกับกลืนน้ำลายอึกใหญ่เลยทีเดียว ได้แต่พูดในใจ นี่มันไอ้ลายดีหว่า คิดแล้วก็หวั่นๆ ห้างก็ไม่ได้สูง แค่สามเมตรกว่าๆเอง มันคงกระโดดคาบเราไปกินสบายๆเลย ไอ้ลายตัวนี้มันคงจะตามเก้งตัวนั้นมาแน่ๆ เก้งรู้ถึงภัย มันจึงไม่ยอมเข้ามา จ้องมองไปทางไอ้ลาย ดูเหมือนกำลังดมกลิ่นอะไรอยู่ มันยังไม่เห็นพรานเกียรติที่อยู่บนห้าง พรานเกียรติจึงคิดว่าถ้ามันเดินหลบไปก็คงจะดี เพราะพรานเกียรติก็ไม่มั่นใจในปืนแก๊ปของตัวเองสักเท่าไหร่ ถ้าเกิดเหนี่ยวไกในจังหวะนั้นแล้วแตกแค่อีแก๊ป หรือยิงพลาดไม่โดน พรานเกียรติคงต้องกลายเป็นอาหารมันเป็นแน่ แต่ดูแล้วเหมือนมันกำลังจะเดินหนี พรานเกียรติจึงรู้สึกเบาใจลง แต่ทันใดนั้นเหตุการณ์มันก็เกิดกับปรปักษ์ขึ้น มันกลับหันมามองตรงกอไผ่แบบตาปักกันเลยก็ว่าได้ เหมือนมีใครกำลังบอกมันว่ามีอะไรอยู่บนกอไผ่ยังไงอย่างนั้น ไอ้ลายไม่รอช้า มันเดินเข้ามาใกล้ต้นแหนอย่างช้าๆ โดยตาจ้องไปที่ห้างบนกอไผ่ ซึ่งพรานเกียรติ กำลังนั่งอยู่นั่นเอง พรานเกียรติเห็นอย่างนั้น จึงคิดว่า เอาวะ พรานเจอพราน ขอแค่ปืนไม่ขายเจ้าของ ก็ลองเสี่ยงดวงกันดู ไอ้ลายยิ่งเดินเข้ามาใกล้ๆ มันก็เริ่มย่อตัวต่ำลง ต่ำลง หางชี้ขึ้น เริ่มจะส่ายหางไปมา เพื่อเตรียมจังหวะ จะกระโดดตะครุบเหยื่อ พรานเกียรติรอให้เข้าใกล้อีกนิด เพราะจะไม่ให้พลาดเป้า นิ้วมือค่อยๆขึ้นนก แล้วเล็งกลางหน้าผากไอ้ลายไว้แบบไม่ขยับตัวกันเลยทีเดียว และแล้วพรานเกียรติ ก็เหนี่ยวไก เป็นจังหวะเดียวกับไอ้ลายกระโดดพอดี ไอ้ลายตกลงกลางกอไผ่พอดี ตัวพาดห้างเลยทีเดียว พรานเกียรติถึงกับหน้าซีดพูดออกมาคนเดียว ดีนะมันสิ้นใจก่อน ไม่งั้นห้างพังห้างแตกแน่ ลูกปืนเข้ากลางหน้าผากสองลูกห่างกันสามนิ้วมือเรียง พอหายตกใจจึงลงห้าง เป่าโหวดหาพรานกบ พรานกบได้ยินจึงเป่าตอบกลับมา พอพรานกบเดินลงมาหาแต่ยังไม่ถึงก็ได้ตะโกนถาม ยิงยัง หรือยิงอะไร พรานเกียรติจึงตะโกนตอบไป พี่ยิงเสือแล้ว พรานกบจึงตอบกลับมา เผาทิ้งเถอะปืนกระบอกนั้นน่ะ ยิงเสียแล้ว พรานเกียรติจึงบอก เสือ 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 บ่แม่นเสีย พรานกบเดินมาถึงก็ตกใจ เห็นเสือโคร่งยาวประมาณแปดศอก ตายคากอไผ่ โอ้ ยิงเสือเหรอ นึกว่า พี่ยิงเก้ง แล้วก็นึกว่ายิงไม่โดน เลยนึกว่ายิงเสียไปแล้ว ที่แท้เป็นเสือ สองพรานช่วยกันดึงไอ้ลายออกจากกอไผ่ แต่ก็ไม่ไหว จึงตัดสินใจให้พรานกบไปเรียกคนที่บ้านมาช่วย โดยพรานเกียรติเฝ้าร่างไอ้ลายไว้ พอคนทางบ้านมาถึงห้าถึงหกคน ก็ช่วยกันดึงไอ้ลายออกจากกอไผ่ได้สำเร็จ มัดเท้าสี่ข้าง เอาไม้คานสอด มัดหัวติดไว้ไม้คาน หามกลับหมู่บ้าน ถึงหมู่บ้านเกือบตีสาม เปลี่ยนกันหามมาตลอดทาง พอถึงหมู่บ้าน ชาวบ้านก็พากันตื่นมามุงดูกันเต็ม และช่วยกันชำแหละแบ่งเนื้อกันไป ต้องขอบคุณ ท่านๆที่เข้ามาอ่านด้วยนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องราว ถ้าชอบ วันหลังผมจะมา อ่านให้ฟังหรือเล่าให้ฟังอีกนะครับ โชคดีมีความสุขครับ ขอบคุณครับ